ครับก็สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเสียบยอดมะนาวคือเก่านะครับ เสียบใส่ยอดของไอ้มะนาวยักษ์นะครับ มะนาวยักษ์นะครับ กิ่งพวกนี้คือผมเสียบไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เฮ็ดให้เบิ่งอีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งพวกนี้เสียบก่อนนะครับ อันนี้เสียบก่อนแตกงามแล้วนะครับ นี่นะครับ มะนาวยักษ์กิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ในใบใบใหญ่มากเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกิ่งนะครับ กิ่งนี้นะครับที่จะเสียบนะครับนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับ จะเสียบกิ่งนี้นะครับ ครับก็ตัดเลยนะครับ เฉือนออกนะครับ แล้วก็ผ่านะครับ เฉือนแล้วเราก็ผ่านะครับ ลักษณะการผ่านะครับก็จะเฮ็ดคล้ายๆริมเสียบนะครับ เรียกง่ายๆคล้ายๆฝานบวบนะครับ แต่ว่าจะเฮ็ดเป็นเสียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าหยังดีนะครับ นะครับ ผ่าลงนะครับ ผ่าด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เฉือนเข้าไปให้มันเป็นริมนะครับ เวลาเราเอายอดพันธุ์ดีมาเราก็เสียบลงเลยนะครับ นี่นะครับ รอยแผลก็จะประมาณนี้นะครับ นี่กิ่งพันธุ์ดีนะครับ กิ่งพันธุ์ดีที่เอามาเสียบนะครับ เป็นมะนาวแป้นดกนะครับ มะนาวแป้นนะครับ เอามาเสียบใส่มะนาวใหญ่นะครับ ต้นมะนาวใหญ่นะครับ อันนี้ก็เฉือนเลยนะครับ เฉือนฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเฉือนยาวนะครับ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเฉือนนิดเดียวนะครับ นี่เป็นริมนะครับ เพื่อที่จะไปเสียบตรงที่เราเฉือนตรงยอดตรงไอ้ต้นพันธุ์นะครับ หลังจากที่เราเฉือนแล้วเราก็เสียบลงนะครับ เสียบลงตรงรอยแผลเลยนะครับ นี่นะครับ ให้ประกบกันนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ใดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นี่รอยแผลที่เสียบกันก็จะแนบสนิทประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ รอยแผลแนบสนิทเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับก็ เอาเทปพันกิ่งนะครับ มาดึงนะครับให้มันเป็นให้มันเป็นเชือกนะครับ แล้วก็เอามามัดนะครับ นี่นะครับ ดึงนะครับบอท่านได้พันนะครับ อันนี้ผมมัดก่อนนะครับ ผมจะมัดก่อนทุกครั้งเลยนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งติดดีนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งติดดี ผมก็เลย มักนะครับ ที่จะมัดก่อนนะครับ มัดก่อนที่เราจะพันนะครับ ก็มัดให้แน่นเลยนะครับ ยิ่งมัด มันก็ยิ่งให้เฮ็ดให้ติดดีนะครับ ถ้าเราพันเลยก็มีโอกาสที่มันจะบ่สนิทนะครับ บ่ต้องพันหลายรอบเหมือนผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมพันหลายรอบ นะครับ
ค่ะพี่อุ้ย ตอนใส่อันนี้ไหม
ต่อไปก็เอาเทปพลาสติกนะครับ เทปพันกิ่งมาพันนะครับ มาพันให้แน่นนะครับ มาพันให้แน่นเลยนะครับ แนะนำว่าพันจาก ล่างขึ้นบนนะครับ เพราะว่า มันจะเฮ็ดให้น้ำบ่เข้านะครับ อันนี้ผมจะพันแบบเว้นตาแตกนะครับ นี่ผมจะเว้น เว้นตาไว้ให้เขาแตกเองเลยนะครับ โดยโดยที่เราบ่ต้องแกะนะครับ โดยที่เราบ่ต้อง มาแกะช่วยนะครับ คือยอดของเขาจะแตกเองเลยนะครับ สังเกตนะครับ การพันของผมนะครับ ผมจะพันแล้วเว้นตาไว้นะครับ ตาแตกเพื่อให้ยอดเขาแทงออกได้เองนะครับ เราบ่ต้องมาแกะช่วยนะครับ เราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วยอดของเขาก็จะแทงออกเองนะครับ ดูลักษณะการพันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ พันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอากับปล่อยทิ้งไว้นะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เดี๋ยวยอดเขาก็จะแตกออกเองนะครับ นะครับ นี่รอยแผลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารอติดตามน้ำกันนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ
ครับตอนนี้ก็ได้สิบสี่วันนะครับสองอาทิตย์พามาดูยอดที่เราเสียบไปนะครับ นี่นะครับยอดที่เราเสียบไว้นะครับแตกหมดแล้วนะครับ ออกตรงช่องนะครับออกตรงที่เราเว้นตาแตกไว้นะครับ นี่นะครับที่เราเว้นตาแตกไว้มันจะแทงออกเองเลยนะครับบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ ติดทุกกิ่งนะครับ อันนี้ นี่นะครับบรูมันบ่โฟกัส นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็แตกแล้วนะครับนี่เขียวๆนี่ครับ มันจะแตกออกตรงนี้เลยนะครับตรงที่เขาเว้นตาแตกไว้ นะครับนี่ติดทุกกิ่งนะครับ นี่ครับนี่จะแตกออกแบบนี้เลย นะครับนี่ตัวนี้ก็แตกแล้ว นะครับ ได้สิบสี่วันนะครับตอนนี้สิบสี่วัน นะครับถือว่าแตกกิ่งเร็วนะครับแตกเร็วมากเลย นะครับ นี่สิบสี่วัน ตัวนี้ก็แตกแล้วตัวนี้เป็นยอดเก่านะครับยอดเก่าที่เคยเสียบไว้นะครับ ยอดเก่าที่เคยเสียบไว้ก่อนหน้านี้ผม เดินชนนะครับยอดมันหักนะครับ ตอนนี้มันก็แตกใหม่ขึ้นกัน ข้างล่างก็ติดนะครับนี่ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เสียบไว้ก็ติดแล้ว นะครับแตกออกตรงเว้นตาแตกเลย แล้วก็อีก ชิ้นหนึ่งนี่นะครับอันนี้เสียบคางนะครับ ตัวนี้เสียบคางไว้นะครับนี่ แตกงามแล้วแตกออกสองสองยอดนะครับ นี่นะครับ แตกออกสองยอดนะครับ ถ้ามากก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ วิธีการเสียบยอดก็จะมาเห็นให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ ปกติก็ ติดเกือบทุกกิ่งนะครับแต่เขาตัดต้นแบบนี้นะครับอันนี้คือตัดนะครับ นี่นะครับ คือเป็นกิ่งบักนาวที่ตอนมานะครับนี่แล้วก็เอามาใส่กระถางนะครับ ใส่กระถางแล้วก็ ตัดนะครับตัดยอดนะครับตัดยอดตัดกิ่งก้านสาขาเขาออกแล้วเขาก็มาเสียบนะครับเขามาเสียบมันจะติดดีมากเลยนะครับ ติดทุกกิ่งนะครับกิ่งนี้ก็ติดนี่ นะครับกิ่งน้อยนี่ติด กิ่งนี้แต่ว่ากิ่งนี้นี่ใหญ่เร็วครับนะครับมันเป็นกิ่งอ่อนครับ กิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่โตเร็วนี่คือกิ่งอ่อนตัวนี้เป็นกิ่งอ่อนมากเลยตอนที่เห็ดนะครับนี่ กิ่งอ่อนพ่อเสียบติดดีครับนะครับตัวนี้ยาวแล้วนี่ แตกยอดยาวเลย ใบงามแล้วครับยาวกว่าหมูเลยประมาณนิ้วมือหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ติดสองกิ่งสองยอดที่กัน อ่า ครับถ้ามักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สี่นะครับจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สี่จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งว่า มันโตเร็วขนาดใดนะครับที่เราเฮ็ดไว้นะครับว่า มันสิใหญ่ส่ำใดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สามกับอาทิตย์ที่สี่นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกเทื่อนึงครับ ครับก็มาเจอกันในอาทิตย์ที่สามนะครับก็ พามาติดตามนะครับหลังจากที่เรา เสียบยอดไว้นะครับตอนนี้ก็ได้สามอาทิตย์นะครับ ครั้งแรกว่าจะถ่ายอาทิตย์ที่สี่ให้เบิ่งนำกะ คงจะบ่ได้ถ่ายนะครับเบิ่งแค่อาทิตย์ที่สามก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันโตเร็วมากเลยนะครับ โตเร็ว นะครับ นี่ก็เป็นกิ่งตัวนี้กิ่งเก่านะครับ ตัวนี้เป็นกิ่งเก่าที่เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับที่ผมเดินชนยอดมันหักนะครับ ตัวนี้ก็แตกงามมากเลย ส่วนกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้เป็นกิ่งเสียบขางนะครับนี่ นะครับตัวนี้เป็นกิ่งเสียบขาง นะครับ นี่เป็นกิ่งเสียบขางไว้นะครับ แตกงามมากเลยนี่ อันนี้เป็นมะนาวแป้นนะครับมะนาวแป้นเสียบใส่ต้นมะนาวยักษ์นะครับมะนาวใหญ่นะครับนี่ตัวนี้เสียบขาง ตัวนี้ ก็ติดนะครับติดทุกยอดนะครับ นะครับแต่ส่วนกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้เป็นมะกรูดนะครับ อันนี้เป็นมะกรูดหอมนะครับก็ บ่รู้ว่าเอามาเสียบตอนใดนะครับลืมนะครับเพราะว่าเสียบหลายกิ่งนะครับตัวนี้เป็นมะกรูดหอมนะครับ กินโชยเลยนะครับ แค่อยู่ใกล้ๆก็ถือกินแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็ ติดเรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ติดคือกันนะครับนี่นี่แตกยอดงามเบิดแล้วนะครับ ส่วนมากผมจะเสียบเว้นตาแตกไว้นะครับ เว้นตาแตกไว้ให้เขาแตกเอาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งเก่านะครับอันนี้กิ่งเก่านะครับก็แตกงามแล้วนะครับเป็นมะนาวแป้นคือกันนะครับ เป็นมะนาวแป้น นะครับส่วนกิ่งนี้นะครับนี่ยิงตัวนี้ยิงงามกว่าหมู่เลยนะครับ อันนี้เป็นเสียบ เสียบขางนะครับลืมนะครับเสียบขางนะครับก็ เป็นคลิปก้อนหน้านี้นะครับที่เอาคลิปลงนะครับคลิปก้อนหน้านี้นี่เสียบไว้นะครับนี่ นะครับเสียบขางไว้แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เขาโตมากแต่ก่อนที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งจะมีแค่ซองใบนะครับจะมีแค่ใบตรงนี้กับตั้งแตกยอดนะครับแล้วก็ ใบอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาแตกยอดงามนะครับนี่ แตกยอดงามแตกยอดใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ดูกิ่งนี้ครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งเสียบนะครับนี่ ทุกกิ่งเป็นกิ่งเสียบนะครับ ที่แตกยอดเพราะว่ากิ่งธรรมดาหักออกหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นกิ่งเสียบหมดเลย แต่ว่าอันนี้บ่ทันใหญ่น้ำมูนะครับ สงสัยเขาแย่งอาหารไปหมดแล้วนะครับ กิ่งใหญ่แย่งอาหารไปหมดแล้ว กินบ่ทันนะครับ นี่นะครับ กิ่งนี้โตเร็วนะครับ โตเร็วมากเลย ใหญ่กว่าหมู่เลย เดี๋ยวให้เบิ่งอีกการหนึ่งนะครับ ไอ ใบนะครับ ที่เป็นแบบนี้คือเป็นหนอนช่อนใบนะครับ หนอนช่อนใบนี่ข้างล่าง นะครับไม่ได้ฉีดยานะครับ ไม่ได้ฉีดยาหนอนช่อนใบกินก็เลยเอามือ ขามันนะครับ ใบมันก็เลยหงิกงอนะครับ นะครับนี่เป็นหนอนช่อนใบนะครับ นะครับ ถ้ามาคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำ ช่องคนรักเกษตรนะครับ ฝากแชร์ช่องคนรักเกษตรนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้เบิ่งนะครับ ก็ นี่นะครับ งามทุกกิ่งนะครับ แต่ว่าหนอนช่อนใบกินก็มีนะครับ จะมีเสียบคางเสียบริมเสียบฝานบวบนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ นี่ครับรอยแผลนะครับรอยแผล ที่เขาเสียบนะครับ แตกยอดใหม่ละกำลังงามเลย นะครับ นี่ใบมะกรูดนี่งามมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจังใดเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ คือเรานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ก็เอา เสียบยอดงามๆมาฝากนะครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ